สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะก็จะเป็นตอนที่สองของวิธีถักเสื้อง่ายๆนะคะ เออจากคราวที่แล้วครูได้เอ่อ บอกวิธีการเชื่อมนะคะสองชิ้นเข้าด้วยกัน โดยการเชื่อมนี้จะเป็นเชื่อมเชื่อมช่วงบ่าเนาะ โดยการเชื่อม เชื่อมช่วงบ่าเนี่ยเราจะใช้โซ่สามในการเชื่อมสลับไปสลับมานะคะ เชื่อมช่วงบ่าเราก็จะได้รอบ รอบคอไปด้วย นะคะ คราวนี้ครูได้ทิ้งท้ายไว้บอกว่าการเชื่อม ลำตัว มันเป็นสองชิ้นใช่ไหม การเชื่อมลำตัวเนี่ย เข้าด้วยกันเราก็ใช้วิธีเดียวกันกับการเชื่อมบ่าโดยการถักโซ่สามเชื่อมไปเชื่อมมาเหมือนกัน นะคะ อืม อันนี้ก็คือการเชื่อม ลำตัวแล้ว ทีนี้พอเรามาเชื่อมลำตัวนี้เราไม่ได้เชื่อมไปหมดนะเราจะต้องเหลือรอบวงแขนไว้ด้วย อ่ะ พอเราเชื่อมมาได้สักระยะหนึ่งนะคะเราต้องวัดนะว่ารอบวงแขนของเราเราต้องการให้ รอบวงแขนเนี่ย กว้างเท่าไหร่นะคะเราก็ทำเครื่องหมายไว้พอเราเชื่อมด้วยโซ่สามมาถึงจุดที่เราทำเครื่องหมายไว้แล้วอ่ะ นะคะอันนี้เชื่อมด้วยโซ่สามเนาะ มาถึงตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้ อ่ะนะคะอันนี้ก็มาถึงตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้แล้ว เราก็จะ เมื่อมาถึงตรงนี้นะเราก็จะ ขึ้นต้นด้วย อ่ะอันนี้เราเชื่อมโซ่สามมาตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำรอบวงแขนกัน โดยขึ้นต้นด้วยโซ่หกหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกพอสองคอ อ่ะลงตรงหลักมัน หลังจากนั้นโซ่สอง ทำลงตรงหลักมัน โซ่สอง ลงตรงหลักมัน นะคะอันนี้เราจะ อันนี้เราจะโซ่หกก่อนนะ แล้วเราก็พอสองคอลงตรงหลัก โซ่สองพอสองคอลงตรงหลัก ทำวนมานะคะ เราจะเจอกันตรงจุดที่เราจะจบแถว อันนี้เรามาเริ่มวงแขนแล้วนะ เราถักวนมานะคะเราจะมาจบแถวนี้ด้วยกัน เราจะจบแถวด้วย อันนี้โซ่สอง เหลืออีกช่องหนึ่งนะเหลืออีกตรงนี้นะคะ อ่ะ อันนี้คือโซ่แรกที่เราถักโซ่หก มันก็จะมาบรรจบแถวกันละ โซ่สองค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่อง แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปเลย ดึงผ่านไปเลยนะคะ อันนี้สี่ช่องตรงเหลือตรงนี้โซ่สอง มันก็จะเป็นระหว่างหลัก เห็นไหม คราวนี้นะคะ เราก็จะขึ้นต้นใหม่ ขึ้นต้นแถวใหม่เราก็โซ่หกเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอสองคอลงตรงหลักมัน โซ่สอง นะคะ แล้วเราก็ทำ ลงตรงหลักมันตามลักษณะของลาย อันนี้ก็ไม่ยากแล้วนะคะ เราก็จะถักวนไปแบบนี้ พอมาถึงจุดนี้นะคะ เราก็นับเหมือนเดิม นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ลงช่องที่สี่นะคะ อ่า แล้วเราก็จบแถวปกติ เราจะถักแบบนี้วนไป เมื่อเราถักแบบนี้วนไปลักษณะของงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้ นี่ ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นความยาวของแขน เห็นไหมคะ เราอยากได้ความยาวของแขนเท่าไหร่ เราก็ถักวนไปให้ ให้เป็นที่พอใจเลยว่าเราอยากได้ความยาวแค่ไหนนะคะ อันนี้คือลักษณะของการเพิ่มแขน เพิ่มความยาวของแขนนั่นเองนะคะ จากที่เราเชื่อมลำตัวแล้วเราก็เลยมาทำแขนเลยนะคะ อ่า อย่าลืมว่าสองข้างต้องเท่ากัน ฉะนั้นเวลาทำให้เรานับด้วย นับหลักด้วยว่าหลัก ข้างซ้ายเท่าไหร่นะคะ ข้างขวาก็ต้องเท่ากันนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแขนเราจะไม่เท่ากัน เรามาดูต่อนะคะ หลังจากที่เราถักความยาวของแขนได้เป็นที่ต้องการแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเหลือตรงคอนะคะ อันนี้คือคอเดิมๆนะ อันนี้คือลักษณะของคอเดิมๆนะคะ คราวนี้ครูก็จะ มาเก็บคอนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติจะปล่อยแบบนี้ไปเลย มันก็เหมือนกับทำงานไม่เสร็จเนาะ นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่พอใจ เอ่อคอ มีความรู้สึกว่ามันกว้างเกินไปนะคะ ครูก็มีวิธีการทำให้คอมันแคบเข้านะคะ ไปดูในวีโอนะ มันจะมีอยู่หลายวีโออยู่ ที่เอ่อ วิธีทำคอให้มันแคบนะคะ แต่อันนี้ครูพอใจแล้วนะคะ เพราะครูต้องการที่จะเป็นคอปาดแบบเซ็กซี่หน่อยๆ หน่อยๆถึงกับเยอะเลยมั้งอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันมีเสื้อซับข้างในอยู่แล้วไง ครูก็เลยว่าเฮ้ยถึงคอมันจะกว้างไปก็ยังโอเคนะ มันไม่กว้างมาก พอครูใส่แล้วครูมีความรู้สึกว่าครูโอเคกับมัน ครูก็เลยหยุดอยู่ที่ตรงนี้นะคะ แต่การที่จะปล่อยอย่างนี้เลย มันก็กระไรอยู่ไง ก็เลยจะมาเก็บคอนิดนึงนะคะ เราจะเก็บจากตรงไหนก็ได้ อันนี้ครูมัดรอไว้ละ <laughs> อันนี้ครูมัดรอไว้แล้วนะคะ ตรงมุมไหนก็ได้นะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่านไปก่อนหนึ่งครั้ง นะคะ แทงลงไปพันขึ้นมามันจะได้สองห่วงแบบนี้ใช่ไหม พันอีกครั้งดึงผ่านไป เราจะทำช่องละสองนะ เราจะทำช่องละสองครั้ง อ่ะ มองเห็นหรือเปล่า นะคะ อ่ะ แทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็พันออกไป อ่ะ ครูจะทำช่องละสองครั้ง อ่ะ นะคะ ถ้าใครถักตามเนาะ แต่ถ้าใครต้องการที่จะ ให้คอมันแคบเข้าโดยทำ ถักขึ้นไปหลายๆ หลายๆแถว ให้ไปดูวิดีโอนะคะ ให้ไปดูวิดีโอที่ สอนวิธีทำให้คอมันแคบเข้า ซึ่งมีอยู่หลายวิดีโอนะที่ครูสอนไปแล้วนะคะ อ่ะ แต่สำหรับตัวนี้ครูก็จะทำแบบนี้ เราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะ เราถักวนมานะคะ จนมาถึงจุดเริ่มต้น รู้ได้ไงว่าเป็นจุดเริ่มต้น เพราะครูมีตัวนี้ไว้ไง นะคะ ฉะนั้นของคุณจะต้องทำเครื่องหมายไว้เองนะ อ่า มาถึงจุดเริ่มต้นแล้ว แทงลงไปพันขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดึงออกไป เป็นลักษณะของการจบแถวปกตินะคะ หลังจากนั้นครูก็จะทำเหมือนเดิม แทงลงไป ถ้าใคร ถ้าใครทำ เอ่อ ที่มันแน่นหน่อยก็จะแทงยากนะ อ่ะ แทงลงไปอย่างนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิม อ่ะ แถวที่สองครูก็ จะยังคงอยู่เป็นอย่างนี้ นะคะ ครูก็จะถักเหมือนเดิมเนี่ย ลงทุกช่องไป เรามาต่อกันนะคะ สำหรับเสื้อต้นแบบนี้ครูก็จะถักอย่างที่ครูทำให้ดูเนี่ยนะคะ ก็จะถักไปประมาณ ไม่ประมาณละสามแถวเลยแหละนะคะ ไอ้ตัวอย่างที่ได้ตรงนี้ครูถักไปสามแถว นะคะ ลักษณะของงานมันก็จะขนาดนี้ นะคะ มันก็จะเก็บคอเข้าก็จะได้ขนาดนี้ ใครอยากจะถักมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็แบบง่ายๆ เราก็จะได้เสื้อ อันนี้ของครูถักประมาณ อ่า สามส่วนนะ นะคะ ต้นแบบเนาะ คอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธี ถักเสื้อ แบบง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ มือเก่าก็ถักได้ เราจะใช้ด้ายที่เหลือก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสีเดียว หรือถ้าใครไม่ชอบหลายสีก็จะใช้สีเดียวก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบ อันนี้ครูใช้ด้ายที่เหลือนะคะ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ